ห่างหายนะคะจากการรับงานในวงการไปพักใหญ่เลยค่ะสำหรับแม่สาวตัวมัมตัวมันดานะคะคุณกิ๊บซี่ Girlyberry นั่นเองค่ะล่าสุดก็มีโอกาสได้เจอคุณกิ๊บซี่นะคะแล้วก็เผยว่าเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยที่ผ่านมาเขาทำงานมาเยอะแล้วนะคะเขาก็เลยอยากจะเลือกอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองจะเรียกว่าอิ่มตัวเลยก็ได้นะคะส่วนความรักตอนนี้เขาก็คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการมาประมาณ8 ปีแล้วแต่ไม่คิดที่จะเปิดตัวเป็นใครแล้วก็ไม่ได้ปิดนะคะเพราะว่ามีลงรูปกับกลุ่มใหญ่ๆบ้างไม่ซีเรียสเลยที่เพื่อนๆพากันแต่งงานนำหน้าไปแล้ว2 คนค่ะ
จังหวะนี้
ไหนก็เจอแล้ว
รองอันดับหนึ่งไอ้รองอันดับ
ต่อ
first runner up ต้องเข้า
เหลืออีกสอง
ไม่ได้เราต้องรอมงลงอย่างเดียว ไม่ได้ซีเรียสแล้วอ่ะพอเฉยๆ มองว่ามันก็ เป็นการ พิธีกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบคนรับรู้แบบคนรู้ไม่รู้อะไรกลับไม่ค่อยได้โฟกัส ก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันมีวันที่เหมาะสมก็คงจะมีแล้วก็คงจะบอก
นอกวงการ
แสดงว่ามี
มี เอ้า
นอกวงการนอกวงการ
ไม่ได้เคยคบใครในวงการเลย
อันนี้นานแล้วเนาะคนนี้ใช่ปะ
นานนาน
ตั้งแต่ตอนที่มีผลงานอยู่จนถึงตอนนี้
ใช่นานแล้วค่ะ8-9 ปี
ผ่านอาถรรพ์มาแล้วนะ
นั่นผ่านเลขอาถรรพ์ไปเยอะแล้วนะ
ผ่านอาถรรพ์มาแล้วนะ
บางอย่างเห็นไหมมันเราก็เงียบๆอยู่เฉยๆไว้อะไรเงี้ยแบบก็ไม่ถึงกับถือเคล็ดแต่คือรู้สึกว่าแบบไม่อยากวุ่นวายอะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนเราใช้ชีวิตตรงนี้สงบสงบดีกว่าไม่ได้ลงแบบ อะไรเงี้ยไม่มีก็อาจจะเป็นแต่ก็แบบลงปกติก็มีในนั้นแหละปนๆอะไรแบบไม่ได้แบบ present แต่ก็ไม่ได้แบบ
ว่าเป็นใคร
อุ้ยไม่มีใครเห็นเลยไม่เห็นแต่ไม่รู้ใช่ไหมคะไม่เห็น
ไม่รู้ไงไม่รู้จริงๆเนี่ยอยากรู้แล้วแหละ
ส่องไอจีเจอไหมคะส่องไอจีเจอไหม
มี
เขาก็อยู่ในนั้นแหละใช่ไหม
เขาอยู่ในนั้น
ในนั้นหนึ่งในนั้น
แต่
แต่เราไม่ได้ไปสายคลั่งรักอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแม่
อยู่ในโลกอยู่ในมุม
ไม่พอเราโตแล้วอ่ะเราก็จะแบบ พอเรา mature ขึ้นอ่ะเราก็จะไม่ได้แบบวุ่นวืออะไรมากมายอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิต ให้มีความสุข
เรื่องที่ผ่านมาหายไปนานเหมือนกันแบบหลายคนคิดถึงแบบว่า รอนาน
ก็จริงจริงๆก็คือก็ทำงานเอาแบบเหมือนเราทำมาเยอะแล้วใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแบบเลือก หลังจากนี้คงเป็นอะไรที่มันเหมาะสมกับเราแล้วเรารู้สึกยังแบบ comfortable ที่ยังจะทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อิ่มตัวได้เลยเหรอสำหรับงานในวงการบันเทิงอ่ะ
แต่ มันต้องถ้าเป็นเรื่องของแสดงอะคิดว่ามันแอบจะยากขึ้นเพราะว่าพอเราโตขึ้นแล้วเราบทไหนอะไรยังไงอะไรมันมีหลายปัจจัยแต่ว่าถ้างานด้านอื่นก็เราอาจจะทำอะไรขึ้นมาได้แบบ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ